帝国の新たな領土であり、この高山あたりに林山、鉱物、無限の資源。
เรื่องแรกเป็นภาพยนตร์ทุนสร้างมโหฬารกว่า 700 ล้านเหรียญไต้หวันของผู้กำกับเว่ยเต๋อเซิงเจ้าของผลงานเลื่องชื่อเมื่อปี 2007 จาก Case Number 7 ที่ประสบความสำเร็จกว่าทั้งเงินและกล่อง กลายเป็นหนังภาษาจีนทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของไต้หวัน และเป็นเสมือนแรงส่งสำคัญที่ทำให้หนังอิงประวัติศาสตร์ของไต้หวัน หนึ่งในหนังที่ได้เข้าชิงรางวัลสิงโตทองคำในปีนี้ที่มีชื่อว่าซีดิกเบลเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ซีดิกเบลเป็นเรื่องราวในยุคที่กองทัพญี่ปุ่นเข้ายึดครองเกาะไต้หวันและมุ่งหวังกอบโกยทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่า ชาวซีดิกซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของเกาะไต้หวันยุคนั้น ต้องยอมตกเป็นเบี้ยล่างเพื่อรักษาชีวิต ยอมแม้จะต้องละทิ้งวัฒนธรรมชนเผ่า ซึ่งรวมถึงการสักที่ใบหน้าเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวซีดิก และความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ตามความเชื่อ จนเมื่อความอดทนมาถึงขีดสุด พวกเขาจึงลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยอาวุธและกำลังพลที่ด้อยกว่าเป็น10 เท่าตัว เหตุการณ์นี้นำมาจากเรื่องจริงในหน้าประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าเหตุการณ์อูเซอร์ในปี 1930 อันเป็นช่วงเวลาแห่งการล่าอาณานิคมของญี่ปุ่น จนได้สิทธิ์เหนือการปกครองไต้หวันยาวนานถึง 50 ปี นับตั้งแต่ปี 1895 ตัวหนังมีความยาว 4 ชั่วโมง 20 นาที แบ่งออกเป็น 2 ภาค ซึ่งนอกจากความมหาศาลของต้นทุนการสร้างแล้วซีดิกเบลยังบรรจุทัพนักแสดงและตัวประกอบทั้งจากไต้หวัน ชนเผ่าพื้นเมือง ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ มากกว่า 15,000 ชีวิต และทีมงานอีกราว 400 คนเข้าไปในหนังด้วย
Ramtala kapalamo, peskrayana. Saitek namo pale kayamori.
เว่ยเต๋อเซิงการันตีว่าซีดิกเบลจะไม่จุดประเด็นพิพาทครั้งใหม่ระหว่างญี่ปุ่นและไต้หวัน เพราะหนังเล่าเรื่องอย่างมีเหตุผลโดยไม่ได้ยัดเยียดความเป็นผู้ร้ายให้กับใคร แต่ขณะเดียวกันเนื้อหาที่เกี่ยวกับการลุกขึ้นสู้เพื่อชนเผ่า รวมทั้งกรณีที่ผู้จัดงานเทศกาลหนังเวนิสระบุว่าซีดิกเบลเป็นภาพยนตร์จากไต้หวันประเทศจีน แทนที่จะบอกว่าเป็นภาพยนตร์จากไต้หวัน จนทำให้ชาวไต้หวันออกมาแสดงความไม่พอใจในเรื่องนี้ ก็ส่งผลให้เว่ยเต๋อเซิงและหนังของเขาถูกมองว่าเป็นตัวแทนของไต้หวันที่ไม่ยอมลงให้กับนโยบายจีนเดียวของรัฐบาลจีน แต่กลับพยายามแสดงตัวตนของไต้หวันให้ปรากฏในเวทีโลกมากขึ้น
那么多工作人员，那么多演员，在那现场受伤的受伤。
จากหนังสงครามทุนสูงกลับคืนสู่สามัญกับหนังชีวิตเรียบง่ายจากฮ่องกง A Simple Life หรือชื่อก่อนหน้านี้คือ Sister Peace โดยผู้กำกับหญิงเก่งแอนฮุย แถมได้สองนักแสดงมากฝีมือหลิวเตอร์หัวและเยี่ยเต๋อเสียน มาประชันบทบาทในเรื่องราวมิตรภาพอันอบอุ่นระหว่างชายหนุ่มกับหญิงรับใช้วัยชรา ประจำตระกูลที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็ก โดยหนังดัดแปลงมาจากเรื่องจริง ใช้ทุนสร้างประมาณ 40 ล้านเหรียญฮ่องกง หรือราว 160 ล้านบาท เป็นผลงานร่วมทุนระหว่างบริษัทจากฮ่องกงและจีน
哇！如果你阿爸喺度就好啦，開心死佢啊！見到咁樣。
แอนฮุยเป็นผู้กำกับหญิงแถวหน้าที่คอหนังฮ่องกงรู้จักดี และเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในกลุ่มคนทำหนังคลื่นลูกใหม่ของฮ่องกงยุค 80 ตลอด 30 ปีในวงการ แอนฮุยกำกับหนังมาแล้วแทบทุกแนว แต่ A Simple Life ยังคงเป็นหนังแนวถนัดของเธอ ที่มักบอกเล่าเรื่องราวของคนธรรมดาสามัญ ความรู้สึกนึกคิด และวิถีชีวิตของชาวฮ่องกง ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมตัวละครของแอนฮุยแทบทุกเรื่องล้วนแล้วแต่มีทัศนคติในการใช้ชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวจีน ที่แม้ว่าจะโหยหาอดีต แต่ก็พร้อมยอมรับและใช้ชีวิตไปตามชะตากรรม แม้ว่าจะทุกข์มากกว่าสุข แต่พวกเขาล้วนยอมปรับตัวไปตามการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้หนังของเธอยังมักจะชูประเด็นเกี่ยวกับบทบาทของสตรีเพศในแต่ละยุคสมัยอีกด้วย
你去邊啊？嗯？
ส่วนผลงานที่น่าสนใจของแอนฮุยเรื่องอื่นๆ ก็อย่างเช่น Summer Snow ที่เคยได้รับรางวัล Silver Bear ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลินเมื่อปี 1996 รวมไปถึงเรื่อง Ordinary Heroes Julie Rhapsody Postmodern Life of My Aunt The Way We Are จนกระทั่งมาถึงเรื่อง A Simple Life ในปีนี้
啊！我錯過你咩？
เรื่องที่ 3 ทั้งยังเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผู้จัดเทศกาลภาพยนตร์เวนิสสร้างเซอร์ไพรส์ดึงเข้ามาร่วมชิงชัยรางวัลสูงสุดสิงโตทองคำของภาพยนตร์สายหลักรวม 22 เรื่องคือ Life Without Principle ซึ่งบอกเรื่องราวของ 3 ตัวละครหลักอันได้แก่ พนักงานแบงค์ นักเลงหัวไม้และเจ้าหน้าที่ตำรวจ รับบทโดยศิลปินนักร้องสาวหล่อเดนิสโฮ นักแสดงมากฝีมือหลิวชิงหวินและพระเอกนักบู๊เจิ้นเสียนฉี
我姑仔啊。
เมื่อทั้งสามตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องมีเงิน ทำให้ต้องพบบททดสอบชีวิตที่ต้องเลือกระหว่างศีลธรรมกับการเอาตัวรอด สมกับชื่อหนังนั่นก็คือ ไม่อาจขีดกรอบหรือยึดตามหลักการได้เสมอ ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนั้นจะนำไปสู่ผลแพ้หรือชนะ ก็จะไม่มีใครที่จะได้หรือเสียไปทั้งหมดทุกอย่าง
但是在香港电影圈，杜琪峰却是出了名的脾气火爆。
ดราม่า thriller อาชญากรรมเรื่องนี้กำกับโดยตู้ฉีฟง ผู้กำกับขาประจำเทศกาลหนังเวนิสที่ก่อนหน้านี้เคยนำภาพยนตร์เรื่อง Throwdown
他的老搭档刘青云甚至形容，在北京拍戏，香港都能听到他骂人。曾经跟他合作过的一线男星还在片场给他取了一个" 太老爷" 的绰号。
Exile และ Mad Detective ไปฉายในเทศกาลนี้มาแล้ว โดยตู้ฉีฟงนั้นโด่งดังมาจากการกำกับหนังเรื่อง
经常 每一次都为到场领奖，
All About อาหลงและ The Heroic Trio รวมไปถึงการโปรดิวซ์หนังสุดฮิตอย่างผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะจากนั้นต้นยุค
特立独行的个性可见一斑。但即便如此火爆。
90 แม้ว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮ่องกงจะเข้าสู่ยุคซบเซา แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดสวนกระแสผู้กำกับชื่อดังคนอื่นๆ ตั้งบริษัท Milky Way Image สร้างหนังฮ่องกงมาเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา 30 ปีในวงการ ตู้ฉีฟงกำกับหนังมาแล้วทุกแนว ซึ่งส่วนใหญ่จะวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของอาชญากรรม สืบสวนสอบสวนในแง่มุมที่แตกต่างกันไป ผลงานของตู้ฉีฟงได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ นอกจาก 3 ครั้งในเทศกาลหนังเวนิส ภาพยนตร์เรื่อง Election ของเขายังได้เข้าฉายในสายประกวดของเมืองคานเมื่อปี 2005 ซึ่งเรื่องนี้ เควนติน ทารันติโน ผู้กำกับชาวอเมริกันสุดแสบ ถึงกับยกนิ้วเชิดชู ว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดในปีนั้นเลยทีเดียว ยังไม่รวมถึง Sparrow ที่ได้รับเลือกให้เข้าสายประกวดในเทศกาลหนังเมืองเบอร์ลินเมื่อปี 2008 อีกด้วย
碌棍有乜喐啊？對唔住列祖列宗。
碌棍喺邊個度就劈邊個。
ทั้งนี้ในสาขาภาพยนตร์สายหลักของเวทีหนังเมืองเวนิสปีนี้ จะได้ผู้กำกับดาเรน อโลนอฟสกี้จากหนังเรื่อง Black Swan นั่งแท่นประธานกรรมการตัดสิน ขณะที่อีกสายอย่าง Orizzonti หรือ Horizon Section จะได้เจียจางเคอผู้กำกับจีนซึ่งเคยพาผลงาน Still Life คว้าเกียรติยศสูงสุดเวทีนี้เมื่อ 5 ปีก่อนเป็นหัวหน้าคณะกรรมการ
如果。
นอกจากนี้เทศกาลหนังเวนิสครั้งที่ 68 ยังจะได้ต้อนรับอีกผลงานฟอร์มยักษ์ การนำตำนานนางพญางูขาวกลับมารีเมคใหม่ โดยผู้กำกับเฉินเสี่ยวตงแห่งหนังโปเยโปโลเย และได้เจ็ตลีร่วมแสดงนำในชื่อหนังเรื่อง It's Love หรือ The Sorcerer and the White Snake ที่จะมาฉายโชว์ในงานนี้ด้วย
係咪俾條白蛇食咗啊？白蛇就係你嘅娘子，你娶咗一條千年蛇妖。